คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กันในช่องของน้องสีเหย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  กันนั่นเองนะคะ เอาละค่ะอยู่กันในช่วงสายนะ วันนี้เลยคลึกครื้นหน่อยนะคะ ถ้าดึกๆก็ไม่คลึกครื้นนะ ไม่เหยเหยเหยอะไรทั้งนั้นนะคะ เดี๋ยวข้างบ้านเขาจะด่าเอาเนาะ สำหรับสายๆรอบนี้อยู่กับสีในช่วงเวลา jackpot time กันอีกแล้วนะคะ นะเปิดหน้าสาวถ้ำรอเลยนะ มาค่ะมาดูกลุ่มกันก่อน นี่ในกลุ่มก็สามารถก็จะเล่นสาวถ้ำนะ เฮ้ยก็ได้อยู่ เฮ้ยทำไมมีแต่สาวถ้ำเนี่ย เฮ้ย มันยังไง นี่เจอละ คุณจ้างมันเตอร์นะคะ แจ้งเข้ามาคือช่วง 10:20 ถึง 11:25 นะคะ มี 6 เกมนะ มีสาวถ้ำมงกุฎเพชรจะยอมนะคะ อันนี้ลิงนะใช่ไหม อันนี้ก็อะไรเนี่ย เจมอะไรสักอย่างนี่แหละ อาแปะแล้วก็ตลาดน้ำแม่ค้าขายเกลือนะคะ นี่ 6 เกมนี้ นึกว่าจะมีมาจองนะ ไม่มี ทุกทีจะมานะตอนเช้าอ่ะในกลุ่มคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้มันอยู่ช่วงท้ายๆแล้วเนาะเพราะว่าไอพี7นะคะ มาแย่งเล่นเกมนะ นี่ค่ะ มา ก่อนที่มันจะหมดเวลาเรามาเล่นกันดีกว่า กับน้องสาวถ้ำที่รัก นะเพื่อนสาวของเรานั่นเอง ไปค่ะไปลุยกัน มาค่ะเพื่อนๆพกทุนมาที่67 บาทนะคะ
Okay.
67 บาทนี้ เดี๋ยวดูเบ็ดก่อนนะ เบ็ด1 บาทหรอ ไม่เอาดีกว่า นะ67เดี๋ยวเราเล่นมาเล่นเบ็ด3ดีกว่า
Okay.
แต่ทุนน้อยนะคะเพื่อนๆ มันทรมานหัวใจ เฮ้ย บ้าบอน่ะเข้าเลยหรือเปล่า เฮ้ย เพื่อนสาว เพื่อนสาวก็หลอกเราได้เหมือนกันนะ มาค่ะ อกหักจากแมวนะเมื่อคืน มาซบอกสาวถ้ำโอ้ย24 บาท เฮ้ย คิวว้ายไม่คิวอ่ะอู้ scatter เฮ้ย ก้อนโต72 บาท ฟรีอีก12หมุนนะคะ มา โอ้ย เราพกทุนมาน้อยอย่างนี้ ถ้าจะตั้งเป้าไว้ มันก็ต้องถอยลงมาจากเป้าที่เราตั้งปกติหน่อยนะคะ อย่างถ้ามัน100 200ขึ้นไปก็ สีตั้งไว้อะ1,000 1,500อะ แต่นี่ ทุนมาโคตรจะน้อย เท่าไหร่ดี พันก็กลัวไม่ถึง <laughs> พันก็กลัวไม่ถึงนะคะเพื่อนๆ <laughs> 5 บาท เฮีย <laughs> โอ้ย จะบ้าตายรายวัน ไป เพิ่มไปที่เบ็ด4นะคะ เบ็ด3มันทรยศ โอ้โห ลายสวยมาก แต่ไม่จ่ายเลย ยังไงดี ได้เค เจลงไหม สวยค่ะ ได้3 บาท แต่เล่นทุนน้อยเราต้องใจเย็นนะคะเพื่อนๆ บางทีเราโมโหอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อารมณ์ชั่ววูบใช่ไหม โดนหลอก ยังลุ้นได้อยู่ ไงดี โอ้โห เขาเรียกว่าอะไร อารมณ์ชั่ววูบใช่ไหม เหมือนว่ากดยังไงมันก็ไม่ไปสักทีอย่างเงี้ย เราใส่เบ็ดหนักไป อย่างสีเนี่ย สีก็ชอบเล่นเบ็ดหนักนะ แบบโดดเบ็ดขึ้นไปแบบเบ็ดสูงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราต้องคลองสติไว้ด้วยนะ ไม่ใช่แบบใส่หนักแล้วแบบมันหายวับไปกับตานะคะ โอเคได้อยู่ คิว ยังไงดี โอ้โห เคดอกนี้54 บาท นะคะ เบ็ด5 บาท อุ้ย ขอเหอะ ขอร้อง ไม่ยอดยาหยี เพื่อนสาวนี่เราเพื่อนสาวนี่เราไง เฮ้ย เอาจนได้ เฮ้ย มีตัวที่ห้า โอ้โห ลายมันสวยแต่มันต้องมีอะไรมาขัดสักตัวหนึ่งอะ เจมาสวยค่ะ เอ ว้าย100 192 บาทนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ได้10อยู่ AJ ได้ A ค่ะ JK สวยงาม K ได้อยู่ อย่างนั้นแหละ เฮ้ย โบบะ192 บาทนะคะ โบบะเฉยเลย10มา หักมาไหม อุ้ยได้เคอยู่ค่ะ ว้ายอุ้ยผัก อุ้ย174 บาทนะคะ646 บาท อุ้ย ขออีกสักหน่อยแล้วกัน ขอให้ถึงพันอะพอเลย นะไม่โลภหวัง1,500 1,600ละ เอาพันเดียว เป็ด10 บาท โอ้โห ได้ค่ะ 10K เอ ไอ้น้ำเงิน อุ้ย80 บาท คิว ได้เจค่ะเพื่อนๆ ไอ้น้ำเงิน โอ้ เจ เจใจดีเหมือนกันนะคะเนี่ย 10สวยค่ะ เป็น12นะคะ เป็น12ที่คุ้นเคยนะ <laughs> อ่ะลดมาเหลือ10 บาท 12ไม่น่าจะ work เจลงป่ะ โอ้โห เดี๋ยวนี้วืดแล้วนะคะ ไม่ค่อยมาละ อุ๊ย พอทักปุ๊บก็มาปั๊บ รักใช่ป่ะ ว้าย เจผัก เจมาดีมาก แต่มันไม่ค่อยแพงนะคะเพื่อนๆ มันต้องมาเต็มกระดานอะ โอ้ เค ขอเค เคสีจะดูแบบเงียบๆก็ได้ โอ้ย เฮ้ย เค โอ้ อุ้ย384 บาท เฮ้ย390อุ้ย ขอ อุ้ย โดน น่าจะได้เลิกตานี้แล้วค่ะ นะ ถ้ามันไม่เคี่ยวริ้วขี้เหร่เกินไป 1,000มันก็น่าจะถึงอยู่นะคะเพื่อนๆ อ่ะ เนี่ยอีก50 บาท จะไม่ได้เชียวหรือ นี่สีไง เพื่อนอะ10ผักไอ้ม่วง โอ้ย ผัก เค ว้าย อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อีกหนึ่งที ว้าย บ้า80 บาท พอแล้วเลิก ไม่เล่นแล้ว <laughs> เข้า free bet 10 บาทได้80 บาท จะบ้าตายนะ โอ้แต่ก็ถือว่าทำกำไรนะคะ ทุนเราไม่ถึง100นะ โอ้มาขนาดนี้ก็ถือว่ามาไกลมาก สีบอกแล้วนะ สีไม่เน้นสุดแต่สีเน้นถอนนะคะ เพื่อนๆนะ ก็ก่อนจากไปเดี๋ยวสีฝากกลุ่มไว้สักเล็กน้อยแล้วกันนะคะ กลุ่มคืออะไรนะ กลุ่มแจ็คพ็อตไทม์ เป็นกลุ่มที่เอาไว้แจ้งเตือนเกมนะคะ ว่าเกมไหนที่มีโอกาสจะเข้าไม่เข้า มีโอกาสจะแตกนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่ามันไม่ได้100%นะ สีคิดว่ามันต้องอยู่ที่ดวงของเราด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจต้องการเข้าร่วมกลุ่มนะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ สีจะปักหมุดเอาไว้ให้เนาะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสีคนนี้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ